ไอ้หล่า ลูกแม่หล่าคำแพง
สวยเพชรงานไหนได้ลูก
สวยเพชรงานไหนได้ลูกหล่า เฮ็ดหยังอยู่
ลูกมาตำแตงแม่กินแน่
แม่ เอาบักหล่าเมียไปที่ไหน
ทำไมน่ะ
ว่าที่ไหนเนี่ย ลูกอยู่ในแม่
เมียวะ
เป็นอีหยังยังมาเจ็บท้องเจ็บไส้บัดนี้
เมื่อคืนนี้มีผู้บ่าวมาเล่นนำนางแล้ว
เอา คือว่าจังซั่น ลูกชายกูล่ะ
ลูกเจอบ้านใหญ่ลงแล้วก็หาว่าลูก ลูกเป็นไร
จ้างบ่ตายซั่นเนาะสู
ไว้น้ำเสียมันแม่
เอา เอาล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ก็สิได้มา
แม่ แม่ผู้ใดล่ะ
อันแม่ก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าเป็นผู้ใด
เอ้า
เพราะว่าพี่เว่มาจักบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิถามว่าอัน
อยู่ไผนะ
ซะก่อน สิถามว่าบักลูกชายว่าแม่นผู้ใดมาในเฮือนในซาน
เอาติแม่
เออ แม่น
เออ เอากระถามอ้ายเฮาก็ได้ ถามอ้ายเฮาก่อน
บักหลา แม่นผู้ใด อันมึงพาผู้ใดมาเดี๋ยวนี้นะ เว้าให้แม่ฟังมึงดู
กับเมียผมนี่แหละแม่
ป่า เมียมึงใส่บ่นี่
กับเมียนี่แหละค่ะ บ่แม่นแม่หรอกค่ะ อันนี้เมียค่ะ เอาไว้เซิงอะนะ เมียค่ะ เอาไว้เซิง
เขาว่าแต่เฒ่ากว่าเจ้าอยู่แม่
พวกว่าถูก
เฒ่าก็ยังมีอยู่
บักหลา มึงสิไปหาเมีย มึงก็สิบ่หาดีๆกว่านี้แน่บ่รู้
มึงก็ยังเก่งๆไปเด้อ มึงอย่าโง่นะ อันแม่ย่าสามีมึงอย่าโง่นะ เอ้า
โอ้ย
ภาษาแม่ย่าซื่อๆ มีสีตานี่
มันสกา
เจ้าก็สิเอาติลูกไผ่คือมาเฒ่าแท้
บ่เด้อ กูบ่เอาเด้อลูกไผ่แบบ
มันสิเลี้ยงเจ้าได้อยู่ติแม่
กูย้านแต่กูได้เลี้ยงมันนะติบัด เออ กูบ่เอาดอกเด้อ
เจ้าก็เฮ็ดมาเฮ็ดมา น้องสาวอะไร เอ้า
แม่ย่า แม่ย่าคือบอกแบบนี้
เอาใจดีสุดๆ เลยน้อย
โอ้ย มึงอย่ามาเอิ้นกูแม่ย่าแล้ว กูบ่ได้รับมึงเป็นแม่ลูกสะใภ้เด้อ โอ้ย มึงถามกูจะคำแต่บ่ว่ากูสิรับมึงเป็นลูกสะใภ้นั่นน่ะ
สู้ก่อนว่ากินจะพักกูก่อน
แม่ย่า แม่ย่าคือว่าแบบนี้ แม่ย่า มาแล้วนี่ตลอดได้ ตลอดได้ แม่ย่าเปิดได้งามเดียว เลย
อ้าว มึงยังมีหน้ามาถามกูอยู่ว่าเปิดได้มึงแนวใด มึงบ่ได้แม่นเป็นผู้หญิง มึงกะเทย กูรับมึงบ่ได้
เจ้ากะเทยบ่แม่นติ เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้นะแนวใด
มาใจยังให้บอกมา พอดัง
ป๋า มึงยังบ่ฮู้บ่ว่ามึงเป็นหยัง
กูแม่นปากแม่
มึงสิกูบอก มึงจะบอก
มันอ้ากว้างโพด
เป็นวิญญาณเสียไพรแต่ลูกแม่
โอ้ย ให้น้องกูว่ามีห้าคนจับมึง
บักหล่า กูถามมึงคักๆ แน่ มึงไปคว้ามันมาจากผีปราสาทไหนบ่
บ้านเท่านี้ล่ะแม่
โอ้ย ผู้ดีๆ กว่านี้มึงบ่มีละบ่ มึงเป็นหยังมึงจะไปเอาผีมาเฮ็ดเมีย
ลองไป
ฮะ
ได้กระเต่าสองกระเต่าสามกระเต่า
กูเลี้ยงมึงมา กูพามึงใหญ่มา กูบ่คิดบ่ฝันเลยว่ามึงจะไปเอาเมียแบบนี้มาให้กูเบิ่งกูแยง โอ้ย กูเบิดคำเว้า
เอาไปคืนไหม คืนไปค่ะ จะเอาเพื่อได้คำเว้านั่น ให้น้องไปเว้าแน่ เออ โพดโพหลายเจ้าก็ได้ ใจเย็น ใจเย็นนะ อีเนี่ยเจ้าเอาแท้ ลูกมึงน่ะสีกูแล้ว เออ มันก็ต้องรับผิดชอบ แล้วว่าขอดของมึงต้องรับผิดชอบ อีแม่เนี่ย
ปาด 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 โธ่ มึงมากระดอกกระเดียดแต่มึงกล้าคือเสียงกับแม่นะ มึงสติ
เออ แม่จัดไปเลย
เออ กูนี่เป็นไผ มึงจะมากล้าขึ้นเสียงกับกูได้จังเลย ฮะ
มันต้องเกิดหาที่มันเสียลม อันเดียวตามันก่อน
มึงเป็นไผ
เป็นไผล่ะฮะ
กูถามมึงแน่
ที่อยากรู้ไปเองหยัง
มึงคือจะมาสอนหลอดเสน่ห์แต่เรื่องครอบครัวของกู
กะน้องฉัน
น้องมึงปะเนี่ย
กะน้องค่ะ
มันเป็นผีหรือเป็นคน
ยังบ่แน่
นั่น
ยังบ่แน่ใจ
แล้วที่มาให้กูรับมันเป็นลูกสะใภ้ได้จังได บักหลา บักหลา โอ้ย ผู้สาวก็มีหลายคนเด็กหลาย เป็นหยังเจ้าคือว่ามักผู้นี้บ่
น้องน้ำเนี่ย น้องงามเลย ผมก็เลยฮักเพิ่น
มันงามหม่องใด กูอยากรู้ว่ามันงามหม่องใด
เอาปากกามาเบิ่งบ่
เอาปากกามาเบิ่งให้กูเบิ่งดู หม่องใดที่มันงามน่ะ
งามเบิดนี่ล่ะแม่ ผมก็ฮักของผมเนาะ
เห็นบ่ล่ะ
บ่
อ้ายเพิ่นอยากบอกว่าบ่ได้งามดอกแม่ แต่มันใหญ่ซื่อๆ ส่ำแขน
มึงไปฮักมันหม่องใด กูถามมึงแน่ มดลูกมันกะย่อนเฮ็ดตาบสาบอยู่
แม่
มันย่อนแต่มันส่ำแขนผู้ใดแม่
โอ้ย สู แม่ ปล่อยให้กูโศกได้เลยบ่ มันสิเบิดเวลานี่ โอ้ย กูร่างตั้งใจ มาเห็นไง
แม่หยัง แม่หยัง
มึงอย่าเห็นหน้าตลกเด้อ มึงสิรับบ่ออก
กูบ่ได้รับ มึงเป็นแม่ย่าลูกสะใภ้
พี่ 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 แม่ย่า
มึงจะมายืนจับ
อีนี่ อีนี่ลิปซิงค์เนี่ย ปากมึงตีไปเลย มึงว่า
กลัวแม่ กลัว
แม่ย่า กะลูกฮักกัน
เอาลิปซิงค์นะแม่ เอ็นปากแม่ เออ
ตีมันให้ก็บอกมันคอยส่ง
ไม่ใช่กูตีมึงกันบอก
อ่ะ แม่ย่า กะเขาฮักกันเนาะ กะเขาส่ำกันแล้ว แม่ย่ากะปล่อยให้ไปตามเรื่องพะเนาะแม่ย่าเนาะ
บ่ได้
โอ้ย แม่ย่าก็ได้ ใจหาย
ลูกกูเลี้ยงมาถนอมความฮักแม่ว่ากูสิได้ป่านนี้ มึงสิมา งาบไปแดก กูบ่ยอม
แม่เอ้ย
เอากันลง
ปากใส่
ละฮักอีหลี
นั่งลง
เอาชุบกูลงก่อนเลยดิ
โอ๊ย
กูจิว่าแม่ย่ามาบ่ได้ไปคืนมันออก มันขึ้นมาอะไร บอก
มันก็ปีน
เฮ็ดอะไรกันช่วยกันบ่ บ่ทำขนาดนี้
มันสิจบอยู่ก่อนนี่นะ
มันสิจบไปละ
อะไรแต่ชอบ
อ่ะ ทีหลังมาฟังเบิ่ง
มาฟัง กูลืม จูนกูแน่ เอา
สู้
เอา
แค่มันสิจบแล้วลำต่อ
เออ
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 ละฮักอีหลี
กูเนี่ยกูลืม ส่งจะพาตีกูให้
เอาส่งยังไง ส่งมาเลย ส่งมาเลย
มันอะไรแต่กระซัง
ละฮักอีหลี น้องจะหนีนำอ้าย
ปากมึงไปใส่บัดนี้
แต่ต้องใจสลาย แม่ของอ้ายไปเว้าใส่ ให้กระเทย เอานี่เล
ระเบิด
บ้าเจ้าไม่จับกู
มันบ่ใช่เพิ่นว่าฉัน ปล่อยเอาเมียไปแน่ และความฮักที่กีดกัน คือฟ้าลั่นลงกลางใจเด้นอ
สั่งแม่ย่าเนี่ยไปนี่ได้สุด
มึงไปแสดงนะ มันสมบทบาทไอ้ปอบทางใสมึง มึงบ่มีแฮงบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปหอดใจเลยสิ
โอ้ย
และยาดาทองบ่ยอมรับ ออกมาจบโลกใจเจ้า
ผู้ใดบอกสิเอา
ตบไปแม่ ตบไปแม่ ตบ
ตบไปกูบอก
ตบเลย
ตบเลยบอก ไปเลย
อ้าย
กูเลี้ยงลูกกูมา ลูกบ่ให้ได้ ไหบ่ให้ตอบ มึงสิมาคว้า กินได้ยังไง
ก็หวังมาได้อยู่นำกัน
กูอยากขายยัง
กูรับนี่ไง ยาตัวสูงกูเมื่อยแล้ว
งานลงพอดีเนาะสู
กูอยากขายห่านี่เลยอยู่เลยนะ มึงมาให้ดีๆเนาะ
ยาตัวสูง
หาเป็นน้อยลูกหวังแต่ง และทาเล็บสี
กูรับบ่ได้ ตีนไก่มาดิ ไม่ได้ว่ามือ มึงตีนไก่ ไผสิไปรับมึงได้
บ่เอาไปจังกะเทย เออ มีหายาถือ
หามาด่าผู้ใด ด่าไผ
ลบเลยเด้ เอาเต้ยบอก เอาแม่มา เอาไผเป็นผู้ขอเพลงนั่น
อ่ะ เต้ยต่อจ้าพี่น้อง เต้ยต่อจ้า ม่วนๆนะจ้า กั้นเวลานี้
เอาแม่แม่ยาเราจะไปคนไปกับเพื่อนนะ
ไอ้คนแก่เนี่ยเขาก็เต้ยแก่
นี่ผู้จัดการยังจัดการอยู่ค่ะ
ผู้จัดการยังจัดการอยู่จ้ะ
กะจังซี่แล้วนะคะ ผู้สยองศิลป์ต้องเข้าใจนะคะพี่น้องค่ะ โศกก็ไม่ได้เป็นโศกค่ะ อู้ว่าสั่น
โอ้ยสิ
โอ้ เนาะสู
แม่นแม่น
เป็นน้ำตกใจเป็นเหตุนะคะ